Life could be a dream. Life could be a dream.
อ่าครูที่ดีแล้วก็ครูที่ไม่ดีในความคิดของพี่เป็นแบบไหนครับ
ก็ครูที่ดีก็เป็นครูที่มีความเข้าใจในนักเรียน สอนนักเรียนรู้เรื่องพูดจากับนักเรียนดีครับผมประมาณนี้ส่วนครูที่ไม่ดีก็ครูที่แบบ แบบแซะนักเรียน ว่านักเรียนโดยที่แบบมันไม่ใช่เหตุผลไอ้พวกเนี้ยแล้วก็เป็นครูที่แบบไม่เข้าใจในตัวนักเรียนสอนผิดๆถูกๆอะไรประมาณนี้ครับ
ครูที่ดีสำหรับพี่คือครูที่ มีทักษะในการสอน มีความรู้ความสามารถ สามารถถ่ายทอดความรู้ให้เด็กๆได้ มีความเสียสละ เป็นคนรักการให้ ส่วนครูที่ไม่ดีในความคิดพี่คือครูที่ขาดความรู้ เพราะเป็นเรื่องสำคัญมากในการสอนเด็ก แล้วก็เป็นครูที่ไม่มีทักษะไม่เข้าใจเด็กเอาตัวเองเป็นใหญ่ครับผม
ครับ
พี่ไม่ชอบคุณครูแบบไหนครับ
ก็คุณครูที่เห็นแก่ตัวครับยึดตัวเองเป็นหลักมากจนเกินไปจนไม่ใส่ใจผู้เรียนครับในยุคสมัยนี้ต้องยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลางนะครับแต่ว่าก็ไม่มากจนเกินไปแล้วก็ต้องดูถึงความเหมาะสมนะครับ
ที่เอ่อไม่ค่อยรับฟังความเห็นหรือว่า เอ่อทัศนคติอะไรที่แบบ จากนักเรียนนะคะแล้วก็ใช้อำนาจไปในทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ประมาณนี้
อ่าแล้วในการเรียนการสอนในห้องเรียนนะคะพี่อยากให้ครูทำการเรียนการสอนแบบไหนคะ
ก็มีการแบบยกตัวอย่างไม่ใช่เป็นการที่แบบบรรยายไปอย่างเดียวเพราะว่าถ้าบรรยายอย่างเดียวอาจจะทำให้เด็กเบื่อหรือว่า เกิดความไม่เข้าใจได้ก็จะแบบ จะมีแบบการจัดกิจกรรมเป็นการเล่นเกมแบบให้มีส่วนร่วมในการ เล่นในการในการทำงานกันเนี้ยเพื่อที่จะทำให้เด็กได้ลงมือจริงๆทำให้ปฏิบัติจริงๆแล้วก็จะเกิดความเข้าใจได้ง่ายขึ้นและเกิดความสนุกสนานด้วยครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
คิดว่าถ้าเป็นการบรรยายอย่างเดียวมันก็จะน่าเบื่อเกินไปก็อยากจะให้มีการเล่นเกมหรือว่ากิจกรรมที่มันน่าสนใจให้มันเข้ากับยุคสมัยแล้วก็ เข้ากับเด็กสมัยนี้ด้วยค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้วในฐานะนิสิตครูนะคะพี่อยากเป็นครูแบบไหนคะ
ก็อยากเป็นครูที่นักเรียนรักครับทำยังไงก็ได้ให้นักเรียนรัก แต่ว่า ก็ต้องอยู่ในความเหมาะสมอีกเช่นกันครับ แค่นี้ครับ
ขอบคุณค่ะถ้าโดยส่วนตัวนะคะพี่อยากเป็นครูที่มีคุณธรรมมีความเอาใจใส่เด็กแล้วก็มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเองค่ะ
พี่คิดว่าอาจารย์ที่เรียนจบมาสายหนึ่งครับสามารถสอนงานอีกสายหนึ่งที่ตัวเองไม่ถนัดให้กับเด็กได้ไหม
พี่คิดว่าได้ค่ะเพราะว่า ด้วยความเป็นครูของเราเนี่ยแม้ว่าเราจะได้สอนในวิชาที่ไม่ถนัดแต่ว่า เราก็ต้องศึกษาค้นคว้าแล้วก็เอามาสอนให้เด็กได้ค่ะ
จากข่าวในแต่ละวันนะครับพี่พีคที่เป็นข่าวครูทำร้ายเด็กเนี่ยพี่พีคมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
ก็สำหรับพี่พี่ไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมเหล่านั้นที่เราเห็นกันในข่าวเนื่องจาก เด็กเขาก็ดื้อซนตามภาษาเด็กตามช่วงวัยของเด็กซึ่งครูเราต้องถือจรรยาบรรณ บางครั้งเราอาจจะลืมเผลอพลั้งแต่ก็ไม่ควรไปทำร้ายร่างกายเด็กครับ ครับ
ครับขอบคุณครับ
Thank you เด้อเสนอคำบอกกล่าวนางกะลอยฟังเฝ้าทะยันมุงมุดหาฮอดเบื้องหน้าไปบ่บอกเอาไทยได้พักเที่ยงที่ป้าวานเพิ่นเลี้ยงฟำ